สวัสดีครับ วันนี้ผม jameindy นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Survival Hero นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่แนว Moba แบบทั่วไปปกตินะครับ ผมเคยแนะนำไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนั้นมันก็เปิดทดสอบระยะสั้นๆนะครับ อันนี้ไม่เห็นมันเขียนระยะเวลาทดสอบไว้นะครับ มันก็เปิดวันนี้วันแรกนะครับ เมื่อประมาณบ่ายสองโมงนี่เองนะครับ ของวันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัว gameplay กันบ้างว่ามีอะไรนะครับ แล้วก็วิธีการเข้าระบบอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ มันจะเป็นอ่า Moba ผสม <laughs> Battle Royale นะครับ ก็คือยังไงล่ะ ตัวเกมระบบอ่าการเล่นพวกนี้มันจะเป็น Moba หมดนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของโหมดที่เป็น Battle Royale เข้ามานะครับ ในส่วนของการอ่ะการเก็บของ การเก็บอาวุธนะครับ พวก skill ต่างๆยังเป็น Moba อยู่นะครับผม นี่ map มันก็จะเป็น map แบบ Battle Royale นั่นเองนะครับ คงไม่งงนะครับ Battle Royale คือแนวอะไร <laughs> นะ เออคงไม่งงกันครับ นี่ มาขนาดนี้แล้วนะครับ ผมเป็นเรือเหาะมาขนาดนี้แล้ว <laughs> คงแบบเออจะคุ้นเคยกันหน่อยนะครับ อยากลงตรงไหนก็ลงนะครับ อันเนี้ยของผมมันยังติดอยู่ในโซนของการฝึกสอนนั่นเองนะครับ ในตัวเกมหรือว่าใน map ตอนนี้คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีแค่เจ็ดคน เพราะว่าตัวระบบเกมมันยังฝึกสอนอยู่นั่นเองนะครับ นี่อ่ะกระโดดลงไปจ้ะ
自由下落的速度很快，降落伞
อ่ะคือมีกลางร่มนะครับผม โอ้โห แม่ง Fortnite เอ้ยมัน Fortnite เลยนะแบบเนี้ย ผมจำครั้งเก่าไม่ได้แล้วนะครับ ผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแหละ เออ แต่ระบบการเล่นอะไรพวกนี้ผมยังคุ้นเคยอยู่นะครับ วิธีการฟาร์มของมันก็จะอยู่ในบ้าน
装备和道具。
เนี่ยครับ กดลูกแว่นขยายก็คือเป็นเหมือนประมาณการแบบหาของนะครับ
金币的话，就去击杀。
และอาวุธแต่ละอาวุธนะ ก็คือ skill จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับอาวุธที่เราถือนะครับเนี่ยเปิดแบบหีบสมบัติ อันนี้ได้ยาพวกยาต่างๆนะครับ อ่ะ มีอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้โห ขาดเงินครับผม ไอตัวแพนด้าเนี่ย ถ้าเราใช้เงินนะ เหมือนเราเปย์ไปอะครับผม เราจะได้ของที่ค่อนข้างอ่ะโอเคเลยนะ แต่ว่าในที่นี้ผมตังไม่ถึงนะ ไม่เปย์มันไม่ได้นะครับ มีหมวกก็ใส่นะครับ ก็คือเก็บของเหมือน Battle Royale ทุกอย่างนะครับ ของที่ drop นะ เออ ไม่รู้ว่าหลายๆคนเคยโหลดมาเล่นกันหรือเปล่านะครับ มันเคยปิดไปรอบหนึ่งแล้ว นี่ครับ เป็นชุดเกราะแล้ว เออ แรมมาก อันนี้นะครับ อยากให้มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ คือมันเป็นระบบที่แบบมันไม่ได้แปลกใหม่อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันผสมกับ Moba ประมาณนี้เออผมว่ามันก็มันก็ค่อนข้างแปลกไปเลยนะครับ ปกติเราจะถือปืนยิงกันอะไรประมาณเนี้ย แต่แบบเนี้ยมันก็แบบเออมันแปลกไปเลยนะ นี่ครับ อันนี้เขาทำวงให้บีบค่อนข้างเร็วเพราะอะไร เพราะจำนวนคนในเกมตอนนี้มันมีแค่เจ็ดคน มันเป็นบอททั้งหมดนะครับ ก็คือให้ผมฝึกสอนตอนแรกว่า เออเราควรเล่นแบบนี้แบบนี้นะครับ วิธีการเล่นแบบเนี้ย ก็คือถ้าสมมติว่าเราเดินไปตรงไหนแล้วมันมีแว่นขยายขึ้นนะครับ ให้กดแตะเนาะ มันจะมีของอยู่นะครับ
图上魔法屏障，
เนี่ยมันจะมีของอยู่
上白色圆圈的位置。
เห็นไหมครับเออ ไม่ได้เก็บยากเก็บเย็นอะไรขนาดนั้น
倒计时结束后，魔法屏障将开始
สามารถแอบในส่วนของพุ่มพุ่มไม้หรือพุ่มหญ้า
到图示位置。
ได้นะครับ เข้าไปซ่อนตัวได้ มีเจ็ดคน อ่ะ อาวุธ แต่ละชนิดนะครับ มี skill ที่แตกต่างกันไป ตอนนี้ผมมีแค่อาวุธเดียวนะ เดี๋ยวลองฟาร์มหาอาวุธอื่นดูก่อนว่า มันจะมีอาวุธอื่นอีกหรือเปล่า แล้วก็ตัวละครเรามีเลเวลด้วยนะครับ ยิ่งแบบเออตีตีเขาเยอะหรือว่าฟาร์มของเยอะอะไรพวกนี้ได้ในส่วนของเลเวลนะ
奖励公后，开启宝箱，
เนี่ยครับเลเวลขึ้นอีกแล้ว
怪物都会获得经验值。
ต้องมีกุญแจนะครับ ไม่มีกุญแจ
提升您本局内的人物
มีคนมาครับนี่
人物到达特定的
นี่ครับ ของเขาถือธนูไง skill มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ ของผมเป็น คาถา mage นะ สายเวทนะครับ นี่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นธนูดูนะครับ เห็นไหมครับ skill ผมก็จะเป็น skill ของอ่าธนูหมดเลย ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ คือฟาร์มมีกระทะด้วยนะ <laughs> คือฟาร์มเวลอ่ะ เราไปตีมอนก็ได้นะครับ หรือว่าไปตีในส่วนของผู้เล่นนะ ถ้าแบบอยากบวกนะ มีอะไรเนี่ย มีกระทะนะ เนี่ยครับ monster ต่างๆ เราสามารถฟาร์มได้เหมือนเกม Moba ปกตินะครับ ที่เหลือก็เป็น Battle Royale ผมว่าถ้าเปิดลง Play Store น่าจะมีคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับแนวนี้นะ อาจแบบใครที่แบบเบื่อถือปืนแล้วนะครับ มาเล่นแบบ skill สกง skill แบบนี้ดีกว่า <laughs> ประมาณว่าเบื่อแล้ว ping ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันยังเป็น bot <laughs> เดี๋ยวมันเป็นคนจริงๆอ่ะเดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ ว่า ping มันจะอ่ามันจะลดลงเยอะขนาดไหนนี่หรือเปล่า กำลังมามั้งเนี่ยครับกระเป๋า พอเปิดกระเป๋าปุ๊บช่องเก็บของเราก็จะเพิ่มนะครับ ตามสไตล์ตาม step นะครับ มีดาบเนาะ ดาบหรือจะมาสู้กระทะครับผม ดาบเหรอ เป็น bot ไง <laughs> ไอผมก็พูดไปงั้นแหละ ถ้าเป็นคนจริงๆนะสู้ไม่ได้หรอกนะครับ ดาบแรงกว่าเยอะเลย เรียบร้อยไปเซ เอาดาบมาครับ เอาดาบมา นี่ครับ skill เปลี่ยนอีกแล้ว skill มีสาม skill ด้วยนะ
可以探测到附近的敌方玩家。
นี่ครับ แล้วก็มีในส่วนของ skill มองหงมองเห็น คืออาวุธแต่ละชนิดมันก็มีระดับเลเวลเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แบบไก่กานะแบบ เออ จะหมดแล้วเนี่ย เอาเกาะมาครับผม นี่ครับ เวท เวทโจมตีระยะประชิดหน่อยพี่ ปั๊มเลือดครับ ปั๊มเลือด อือหือ อือหือ เรียบร้อยไปเซ นี่ครับ เหลืออีกคนเดียวนะ เอาคาถามาดีกว่า นี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวปั๊มเลือดกัน ฟ้าบฟ้าบ อันนี้ลงไปลงไป นี่ครับผม เกะกะลูกตานะตัวนี้ เสกเลย โอ้โห เป็นตัวอะไรวะเนี่ย อือหือ ทั้ง monster ทั้ง ทั้งคนนะครับ ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว เพราะเป็น bot ไง เออ ไม่ชนะสิแปลก เรียบร้อยครับ ที่หนึ่งแน่นอน หก kill ครับ มีเจ็ดคน หก kill อยู่แล้วนะ bot ไง <laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับทำไมผมเล่นเก่งมันคือบอทนะครับ นั่นแหละเลเวลสามเรียบร้อยแล้ว
恭喜您通过了英雄峡谷试验，
นี่คือเขายังอยู่ในระบบฝึกสอนนะครับก็ยังมีในส่วนของการแนะนำนู่นนี่นั่นเรื่อยๆนะครับยังไม่หลุดเนาะ
想必您就是真正的天选之人了。I C 这里有不少礼物要，只要您每日登录完成日常活跃任务，
เออ จะหลุดตอนไหนแล้วเนี่ย น่าจะหลุดได้แล้วนะครับ
就会有更多的奖励等着你哦。
เนี่ยครับเล่นทีมสี่คนเนาะ เออแต่ผมยังไม่เข้าไปเล่นนะครับ สามารถเล่นในส่วนของดูโอได้นะครับ เออไม่ใช่โซโล่ได้ดูโอได้นะครับ squad ก็ได้ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมเล่นได้นะครับ มีระบบเพิ่มเพื่อนอยู่ตรงนี้นะ เออเนี่ย ตรงขวามือเมนูที่สามอะครับ มันจะเป็นในส่วนของการเพิ่มเพื่อน แล้วก็มาเมนูที่สามมันจะมีช่อง search อยู่นะครับ เนี่ยช่องที่สองนะไม่ใช่สาม สองนะพิมพ์ชื่อเพื่อนลงไป แล้วก็ ค้นหากันซะ เดี๋ยวลองเข้าไป test ในส่วนของ โหมดดูโอนะครับ แต่ก่อนจะไป เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง เมนูคร่าวๆนะครับ นะ ไม่ดูแล้วกันนะครับ ไปเลย โอเค เดี๋ยวไปดูนะครับว่าไปเล่นในส่วนของไปเล่นกับคนจริงๆอ่ะ ping มันจะเยอะแค่ไหนนะครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเล่นกับบอทไง ping มันก็เขียวปกตินะครับ ทุกเกมนะเล่นกับบอท ping เขียวนะครับ ต่อให้เราเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ไหนก็ตามแต่นะครับ ถ้าเล่นกับบอทยังไง ping ก็เขียว มันจะ ping จริงๆ ก็คือต่อเมื่อเราเล่นกับคนจริงๆนะครับ เราถึงจะสัมผัสได้นะว่า เออ ตรงนี้ ping นะครับ นี่ครับผมเข้ามาแล้วเนาะ ตรงนี้มันยังอยู่ในส่วนของล็อบบี้นะครับ ยังอาจจะยังไม่เห็นแบบ อะไรมากมายนะครับ ว่า ping เท่าไหร่กันแน่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ขนาดอยู่ในล็อบบี้ก็พุ่งไปสองร้อยกว่า <laughs> ร้อยร้อยนิดๆนะครับ ถึงสองร้อยกว่านะที่เหลือก็รอคนนะครับจำนวนคนเข้ามาในเกม อาวุธหลักๆ ก็จะมีพวกธนูคาถาต่างๆนะครับผม ขวานเคียว นะ ดาบ คืออยากอยากลองใช้ไหน ลองได้นะครับนี่ดาบคู่นะครับเสกหมีออกมาก็มี เออ คือ skill อะไรพวกนี้มีให้เล่นเยอะนะ มันขึ้นอยู่กับอาวุธนะครับ คือมันแบบค่อนข้างหลากหลายแบบหลากหลายมากนะ ขึ้นอยู่กับอาวุธที่เราถือ เกราะหรือการแต่งตัวก็ขึ้นอยู่กับของที่เราใส่นะครับผมไม่ได้แบบตายตัวนะ โอเคมาแล้วนะครับ อยู่บนเรือนะ รอดูนะครับ รอดูนะว่า เออ ลงไปจริงๆอ่ะ ping เท่าไหร่นะครับ <laughs> รอดูรอดูเดี๋ยวมันรอมันเข้าไปก่อน ร้อยถึงพื้นก่อนนะครับจำนวนคนในเกมตอนนี้เจ็ดสิบคน ผมมากับเพื่อน กระโดดเลยนะ กระโดดเลย กระโดดแล้วนะครับ อือหือ กระโดดแล้ว ตอนมันกลางร่มมันเหมือน Fortnite มากเลยนะ เนี่ย ใช่ไหม <laughs> คือ จะบอกว่าไม่เหมือนเหรอ ผมว่ามันเหมือนอยู่นะ ไอตัวร่มเนี่ย นะ เออ ping ไม่ได้เยอะแบบครั้งก่อนนะครับ ครั้งก่อนรู้สึกว่า ping จะเยอะมากจะแดงตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ร้อยนิดๆนะครับ ถึงร้อยห้าสิบ ถึงประมาณเกือบเกือบสองร้อยนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ ถือว่าพอรับได้นะครับ นี่ อ่ะ ลงกันไปซะ ลงกันไปเซ่ นี่ครับ เรียบร้อยนะ ก็ฟาร์มของปกตินะครับ ได้ธนูแล้วมีอะไรมีดาบเอาดาบดีกว่า เปิดของก่อน นั่นครับ อยู่ที่เกือบเกือบสองร้อย อาจจะมีหลุดไปสองร้อยนิดๆนะครับ แต่ไม่แบบไม่ได้สูงถึงประมาณสี่ห้าร้อยนะ มันจะขึ้นลงๆอยู่ประมาณร้อยกว่าๆโอเค มาถึงก็เป็นนักดาบแล้วล่ะ ฟาร์มของไป เนี่ยครับ ก็ได้อาวุธมาแล้วก็คราวนี้ก็ห้ามหันกันเดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน มาหาเพื่อนนิดนึงนะครับ ไม่เสียหายเนาะ เพื่อนผมก็อยู่ตรงนี้ใช่หรือเปล่า เห็นมี mark จุดอยู่นะ mark แล้วเพื่อนแม่งลงมาหรือเปล่า หาทางเข้ายากเหลือเกินท่านผู้ชมครับ นะ มีคนหรือเปล่าตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะมีส่งของ monster อยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ไงของเต็มเลย อือหือ ยังไงล่ะเนี่ย คนไม่มี ยังอยู่เจ็ดสิบคนนะครับ ยังหากันไม่เจอนะ พยายามเก็บเงินแล้วไปหาแพนด้าให้เจอนะครับ มีคนมาเว้ย หือ เอาเดี๋ยวเอาเข้าไปครับ มีคนมาครับ ไปไหนแล้วนี่ครับ ว่าไงลูกเพ่ว่าไง ไม่มีอาวุธละเซ ไม่มีอาวุธละเซ ไม่มีอาวุธ ไม่มีอาวุธ ของถนัดครับผม มันเป็นดาบด้วยสิ ไล่ตามช้าด้วยนะครับ <laughs> ให้ผมฟันเถอะพี่ พี่จะหนีผมไปไหนเนี่ย จะหนีผมไปไหน เรียบร้อยครับหนึ่งคิวเนาะ โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการสมัครกันนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไปเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีการสมัคร Survival Hero กันนะครับ ว่าเออมีขั้นตอนสมัครยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกก็กดตรงนี้นะครับ ปกติถ้าใครกดปุ่มเขียวแล้วเข้าเกมไปได้ก็โอเคนะสำหรับใครที่เข้าไม่ได้นะครับ ผมก็เข้าไม่ได้เนาะ ก็ให้กดปุ่มด้านขวาล่างนะครับ สีเขียวเนาะ แล้วก็ตรงกลางสีเขียวอีกหนึ่งครั้งนะครับ ช่องแรกจะเป็น ไอ ดี ช่องที่สองเป็น Password ช่องที่สามก็คือ Password เหมือนช่องที่สองนะครับ อย่างเช่น อันนี้คือผมสมมุติให้ดูเฉยๆนะครับ เช่นผมเอา ไอ ดี ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Password อ่ะเขาแนะนำให้มีในส่วนของตัวอักษรเข้าไปด้วยนะ อย่างเช่นผมใส่เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับ นะ Q หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ รหัสมั่ว นะ นี่ครับ แล้วก็กดสมัครสีเขียว ปุ่มสีเขียวนี่เลย คือถ้าผ่าน มันก็จะส่งเราเข้าไปสู่ตัวเกมเลยนะครับ นี่ครับ อ่ะ แบบนี้ก็คือ ผมสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อไปก็คือเราสามารถสร้างในส่วนของตัวละครได้นะ ตัวละครมันจะมีอยู่สอง สองตัวก็คือชายกับหญิงนะครับ ตั้งชื่อด้านล่างซ้ายตรงนี้นะ นี่ครับ สามารถเลือกชุดได้ประมาณสามชุดนะ ชอบแบบไหน เช่นของผมแบบ ตั้งแบบนี้แล้วก็ชื่อผมแบบใช้มั่วไปเลยนะครับ ให้มันแรนดอมให้นะครับ นี่พอมาตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งเราไปหน้าฝึกสอนนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ฝากในส่วนของเกม Survival Hero ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ